Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงแท็บเล็ตที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับของ Motorola นะครับผมนั่นก็คือ Moto Tab G หกสิบสอง นะฮะ แท็บเล็ตหน้าจอ สิบจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ สอง เค ใช้ชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ มาพร้อมลำโพง สี่ ตัว ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ มาเริ่มต้นดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ โดยความหนาของตัวเครื่องจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า กรัม มาดูต่อกันที่หน้าจอนะครับผม หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหก นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดระดับ สอง เค อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ซี พี ยู นะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon หกแปดศูนย์ จี พี ยู เป็นของ Adreno หกหนึ่งศูนย์ ตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง สำหรับ RAM และ ROM นะครับผมมีอยู่ขนาดเดียวนะครับผมนั่นก็คือ RAM สี่ กิกะไบต์ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะครับ กล้องหลังนะให้มา หนึ่ง ตัว โดยความละเอียดของกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ มุมมองของกล้องนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศา กล้องหลักสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้อยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนลำโพงนะครับผมให้ลำโพงมาทั้งหมด สี่ ตัว รองรับเสียงแบบ Dolby Atmos แจ็ค สามจุดห้า ก็มีมาให้นะครับ ตัวเครื่องมีไมค์หนึ่งตัวนะฮะ Moto Tab G หกสิบสอง นะครับผมมีทั้งแบบ สี่ จี และรุ่น Wi-Fi นะครับ โดยรุ่น Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะผมเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับการสแกนเข้าใช้ตัวเครื่องนะผมจะใช้ Face Unlock นะฮะ แบตเตอรี่ที่ให้มานะผมความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ Moto Tab G หกสิบสอง นะครับผมมีให้เลือก สอง รุ่นนะครับผมนั่นก็คือรุ่น Wi-Fi ซึ่งราคาเปิดมาที่ประเทศอินเดียนะครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเมื่อตีเป็นเงินไทยนะฮะไอรุ่น สี่ จี นะครับผมราคาจะอยู่ที่ แปดพัน บาทเมื่อตีเป็นเงินไทยนะฮะ โดยจะเริ่มจำหน่ายในประเทศอินเดียในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะฮะ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดของ Moto Tab G หกสิบสอง นะฮะ แท็บเล็ตรุ่นล่าสุดจากค่าย Motorola นะครับ ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าทาง Motorola Thailand นะผมจะนำ Moto Tab G หกสิบสอง รุ่นดังกล่าวนะฮะมาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะ หากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันไปนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆช่องผมนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย